สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ สองถึงสิบหก มีนาคม ของชาวราศีพิจิก คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะครับ ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีพิจิกทั้งหมด จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักเรียกว่าจะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็ชาวราศีพิจิกท่านใด ที่มีการเลิกลากับคนรักไปเนาะไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเนี่ย หลุดออกจากกันแล้วเนาะคุณกลายเป็นคนโสดแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดชาวราศีพิจิกท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไป แต่พอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตรงอยู่เลยอ่ะ อันนี้แปลว่าแปลได้ว่าดวงคุณยังไม่หลุดเนาะก็ให้ดูคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักไปได้เลยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูการพิจิกจ๋า ในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าเหนื่อยจังเลย ในความสัมพันธ์นี้นะครับ เหนื่อยมากๆเนาะแล้วก็รู้สึกว่าพอแล้วไม่เอาแล้วดีกว่านะครับ คุณรู้สึกว่าฉันเองก็มีทางเลือกอื่น ฉันเองก็สามารถไปสนใจสิ่งอื่นได้ ฉะนั้นฉันพอแล้วในความสัมพันธ์นี้ ฉันไม่อยาก กลับเข้า กลับหรือเปิดโอกาสให้เขากลับเข้ามาแล้ว ฉันขอเลือกทางอื่นดีกว่านะครับ เลือกอยู่คนเดียว หรือในบางท่านเลือกอยู่คนเดียวไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินหรือบางท่านเนี่ยไปโฟกัสกับคนใหม่ๆเลย เปิดเปิดโอกาสให้คนใหม่เข้ามา ในอดีตที่ผ่านมาเนาะ เออแล้วก็ ปัจจุบันล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับ ปัจจุบันประมาณวันที่หนึ่งมีนาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้คุณ happy มีความสุขดีกำลังโฟกัสเรื่องการงานการเงินของคุณไปเรื่อยๆนี่แหละ นะครับแต่เขาคนนั้นเป็นไงค่อนข้างเสียดายแล้วก็รู้สึกอยากกลับเข้ามาแหละเนาะแต่คุณเองไม่เปิดใจเนาะไม่เปิดใจจริงๆเพราะกลัวว่า เปิดใจเข้ามาเดี๋ยวก็กลับมาทำเรื่องสร้างเรื่องสร้างราวให้อีกฉะนั้นคุณเลยรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่าฉันขอเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆตอนนี้มีความสุข happy ดีแล้วขอไปโฟกัสในเรื่องอื่นดีกว่าถ้ากลับเข้ามาหรอไม่เอาหรอกเนาะ ไม่ไม่ต้องกลับเข้ามาแหละต่างฝ่ายต่างอยู่ดีที่สุดนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ เอามาดูกันเนาะ ในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาคิดยังไงต่อกัน คุณเองบอกว่าตอนนี้ฉัน happy มีความสุขดีแล้วนะบางท่านไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินบางท่านไปโฟกัสกับคนใหม่ๆแล้วนะกำลัง happy มีความสุขดีและความรักที่มันแย่ๆเก่าๆเนี่ย ก็ไม่อยากได้รับนะ นะมันจบไปแล้วอะให้ฉันกลับไปเป็นนางเศร้านางโศกนายเศร้านายโศกเหมือนเดิมมันฉันไม่เอาเนาะต่างฝ่ายต่างอยู่ดีกว่านะเรื่องไหนที่มันจบไปแล้วก็จบไปเลยนะตอนนี้ฉันไม่อยากเปิดใจคุณอีกแล้วนะครับนะ คุณเองก็รู้ดีว่าเขาค่อนข้างเสียดายคุณนะครับและเขาล่ะคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็อยากรู้สึกเศร้าใจเนาะที่เห็นคุณโอ้ไม่สนใจเขานะแล้วก็คิดว่าคุณคงไปเริ่มต้นกับใครใหม่ๆแล้วหรือเปล่าเนาะแล้วก็รู้สึกค่อนข้างเสียใจมากๆเลยเพราะในบางครั้งบางคราเขาคิดอะไรล่ะครับเหมือนว่าเขาคิดกลับถึงเรื่องราวเก่าๆระหว่างคุณกับเขามันค่อนข้างเสียใจค่อนข้างแซดเนาะแล้วก็เรื่องอยากให้คุณกลับมาหาเขาอยู่เลยนะครับ อืมแล้วคุณกำลังคิดว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่การกลับมาระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะที่จะกลับมาอีกครั้งเนี่ยมันจะเป็นไปได้จริงๆไหม นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคต มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ เอาล่ะมาดูกันนะครับไพ่แบ่งเป็นสองชุดเนาะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่าง วันที่สองถึง แปดมีนาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่เก้าถึงสิบหกมีนาคมนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้นะจ๊ะแต่จะมีชาวราศีพิจิกบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างเนาะ มาดูสองถึงแปดมีนาคมก่อนละกันเป็นยังไงบ้างเอ่ยช่วงนี้ happy ดีจ้าทำเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องนู้นเรื่องนี้และที่บางท่านมีคนมาขายขนมจีบด้วยนะพิจิกบางท่านมีคนมาชอบมาแอบชอบแอบแอลแอบแซวบางคนมาแอบรักเลยแหละแอบปลื้มคุณมากๆในช่วงนี้นะครับแต่ว่า เออพอคนเก่าๆเนี่ยเขาจะตามดูคุณมากๆไม่ว่าช่วงนี้คุณจะทำอะไรกระดิกตัวอะไรโพสอะไรลงสู่โซเชียลตามดูตามสืบตามส่องเลยแล้วก็มีความ ความรู้สึกโกรธทั้งโกรธแล้วก็ยังคิดถึง <laughs> มันอารมณ์ที่เขาตีกันมากๆเลยนะครับนะช่วงนี้เขาคิดว่าพอคุณถ้าเกิดคุณโพสอะไรคุณดูนะถ้าคุณสร้างประเด็นอะไรขึ้นมาหรือบางท่านโพสอะไรในสื่อสื่อโซเชียลเข้ามาเขาจะโพสตามมั่ง เหมือนโพสแข่งอ่ะเป็นลักษณะนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะเขามาแบบมันประมาณเรียกร้องความสนใจนะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่เอ่อเก้าถึงสิบหกมีนาคมล่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ยเก้าถึงสิบหกมีนาคมคุณเองช่วงนี้ก็จะยุ่งๆเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องปัญหาส่วนตัวนะครับก็จะนิ่งๆไปพอคุณนิ่งๆไปเนี่ยเขาเองก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคุณนิ่งไปเป็นอะไรหรอเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วช่วงนี้เองนะในบางท่านแหละนะครับบางท่านบางคนเยอะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะเขาคนนั้นจะกลับมาทักทายคุณเกิดขึ้นทางใดทางหนึ่งเนาะพยายามกลับมาพูดคุยทักทายว่าคุณเป็นยังไงบ้างอันนี้คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอาจจะโพสต์เพียงถึงโพสต์กดไลค์กดแชร์เพื่อสื่อมาถึงคุณเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะทำอะไรทางใดทางหนึ่งเกิดขึ้นจะมากจะน้อยจะโพสต์ถึงหรือกลับมาทักทาย ไม่ว่ากรณีใดคุณจะไม่เอาไม่อยากสนใจไม่อยากไปมองเลยด้วยซ้ำพอคุณทำอย่างนั้นเป็นยังไงเขาเองก็จะแห้วไปคุณเองก็รู้สึกว่าไม่เอาอย่ามายุ่งเลยฉัน happy ดีแล้วนะครับเป็นลักษณะนี้ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกไว้แค่นี้เนาะชาวราศีพิจิกท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า